สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามากินลาบก้อยต้มย่างครับ นี่ที่ร้าน อ.ลิ้งไก่ย่างเขาสวนกวางครับ ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่นี่มีอาหารหลากหลายเมนูเดี๋ยวถ่ายป้ายเมนูดูครับ มีลาบเป็ดด้วย บรรยากาศ บริเวณแถวนี้ก็เป็นบริเวณถนนหลังศูนย์ราชการนะครับ แถวนี้นะครับ บรรยากาศเนี่ยหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้ครับบรรยากาศหน้าร้านในจังหวัดขอนแก่นครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศหน้าร้าน พอดีก็เป็น เอฟ ซี ผมด้วยนะครับบอกให้มาถ่ายทำให้ก็เลยมานี่ฮะ ถนนหลังศูนย์ราชการนะครับ ในจังหวัดขอนแก่นครับแถวเนี้ย นะครับ จะเชื่อมต่อไป นั่นได้แถวตรงข้ามใกล้ๆโรงพยาบาลราชพฤกษ์ครับในจังหวัดขอนแก่นครับ เนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยนะครับ ตรงนั้นน่ะที่มือผมชี้ไปน่ะตึกสูงๆอ่ะ เป็นโรงพยาบาลราชพฤกษ์นะครับ แถวนี้มันมันจะใกล้ๆกับนั่นแหละครับ เยื้องทางถนนไปมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ส่วนถนนทางนี้ก็ขึ้นไปบขสเก่านะครับขึ้นไปบขสเก่านะครับ ถ้ามาแถวถนนศูนย์ราชการนี่จะเห็นเลยนะครับ แถวถนนหลังศูนย์ราชการนะครับในจังหวัดขอนแก่นจะเห็นร้านนี้นะครับร้าน อ.ลิ้ง การลาบนะครับเนี่ยติดป้ายไว้เลย ขึ้นไปนี่ก็สามารถลัดขึ้นไปได้ครับ ไปทาง ฝั่งด้านโน้นก็ไปทางไอ้แถวไอ้ ค่ายทหารศรีพัชรินทร์ได้นะครับ เออเจ้าของร้านครับสวัสดีครับเจ้าของร้าน
ครับ
<laughs> นี่แหละครับตัวจริงเจ้าของร้านวันนี้ <laughs> วันนี้ ในร้านอาหารนี่เดี๋ยวจะถ่ายป้ายเมนูดูก่อนว่ามันหลายหลายอย่าง เดี๋ยวท่านผู้ชมเออนะครับอันนี้กำลังที่จะหั่นเนื้อนะครับ
เมนูด้านนู้น ก้อย
ในการก้อยนะครับ
ครับผม
อันนี้นะครับ
ก้อยเนี่ย
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
สามปีแล้วครับ
สามปีแล้วก็เปิดเปิดด้วยกันกับแฟนเนาะ
ครับผม
ครับโอ้นะครับเดี๋ยวเราจะดูป้ายเมนูกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยบรรยากาศ ในร้านเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีน้ำเครื่องดื่มขายด้วยนะครับ นะครับ คนจะทยอยเข้ามากินช่วงเที่ยงกันเยอะ นะครับโต๊ะนั่งก็จะประมาณนี้นะครับก็ชมวิวได้อยู่ เห็นอาจจะมีเสียงรถนิดนึง ติดข้างทาง นะครับบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ป้ายเมนูก็จะประมาณนี้นะครับเมนูร้าน นะครับเมนูอาหารร้านอาหาร ลิงการลาบครับ ประมาณนี้ครับเมนู มีเยอะมากเลย จะเป็นเมนูต้มเมนูลาบก็มีครับส่วน พอเมนูตำเนี่ยตำปูปลาร้าก็มี
เปลี่ยนเลยครับ
ครับผม นี่นะครับประมาณเนี้ย ชุดจิ้มจุ่มหม้อดินก็มี ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> สื่อกับก็เขาครับ อ๋อครับครับ โอ้ยาย เราจะมาดูครับการทำลาบ เป็นยังไงเอ่ยการทำลาบเนี่ย จะเป็นสูตรมันจะเหมือนบ้านผมเปล่าเหมือนกาฬสินธุ์ไหมเนี่ยผมไม่ชอบเลือดเยอะผมมักเลือดหลายเลยพี่
เออเลือดนี่หน่อยเออเลือดหน่อยนี่บ่ร้อยเลือดดอก
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้สมัยน้ำบ่โอ้เออ
งานกรอบ
เออ เออครับอันนี้เพิ่นบ่ทันได้ปรุงเครื่องใส่บักพริกเด้ครับนี่
ๆนะครับ
ก็จะใส่ที่หลังอันนี้ที่เมนูผมสั่งนี่จะมีลาบต้ม นะครับกับย่างแค่นั้นล่ะ
ลวกจิ้มน้ำ
ลวกจิ้มน้ำลวกจิ้มก็คือลวกเนี่ยนั่นแหละครับผม เราดูการปรุงเครื่องเขาก่อน ร้านนี้บอกเลยว่าท่านเคยมากินครับ พอดีเพิ่นกับเบิ่งช่องผมอยู่ <laughs> เพิ่น นะครับ เออก็เลยอยากลองมาแวะมาอุดหนุนเพิ่นลองเบิ่ง แต่เด้ได้มาขอนแก่นนะครับมาหาเล่นนะครับ
ครับผมว่า
เออ
คนดังกาฬสินธุ์
เออ
คนดังเมืองกาฬสินธุ์มาหา
เออ
มาอุดหนุน
ครับผม เออ
ผมหลายผมหน่อยมากอะ
ฮะผมบ่บ่ขมหลายมันไหนดิ
ผมพอดีเนาะกำลัง
ครับผมบ่ขมหลาย
โอเคครับ
ครับผม
ไอ้ย่างนี่
ครับไก่ย่างก็มีนะครับเดี๋ยวจะทายไก่ย่างให้เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันเฮ็ดลาบกัน
เผ็ดพอดีเนาะ
ครับเผ็ดเผ็ดเลยครับผมมักเผ็ดอยู่
โอ้มักเผ็ดโอ้มักเผ็ดได้เลย
เออเผ็ดเลย
พี่ครัวเองเผ็ดคือหยังนี่เด้อ
เนี่ยนกควายเองกันครับโอ้มันใกล้ๆนะโอ้ยคุณน่ะ
แม่น พี่ผมครัวเอง
คุณน่ะ อ่าตัว นี่พระท่านได้แล้วเด้อพระท่านได้ใส่หอมท่านได้ใส่หยัง
เงิน
นี่อันนี้ใส่หอมไปนี่
อ่า
เอาเรียกเมนูอีสานเนาะขาดบ่ได้ลาบก้อยต้องกิน
งาน
ลาบก้อยขอนแก่นผมเคยกินเลยเด้อแซ่บอยู่เด้อ
แซ่บอร่อย
ช่วงนึงไปทายอยู่แถวทางไปบึงหนองโคตร ได้ไปซื้อกินแต่ว่าร้านนั้นชอบเปิดแล้ว
โอ้
ครับ
เนาะต้องจานมาเลย
อ่าครับเบื้องหน้าตาพ่อพี่น้องกันนี่
เมนูในอัน
เออแม่งเพิ่นหน้าตามันได้กินเด้อวะ มันเฮ็ดไหมปลาโธ่ โอ้โหย อื้อหือ อ๋อตัวคนน่ะ อ๋อเบิ่งเอาพ่อพี่น้องบ้านนี้เบิ่งเอา
ไก่ย่างก็สิหมดแล้วล่ะขาย
เจ้าเจ้าเจ้าครับเจ้า มันจะโรยหน้าด้วยยังไง
ใจตรงหน้าด้วยสะระแหน่
อ๋อโรยหน้าด้วย มีหน้าวิสระเนี่ยมีพริกดิบไหมครับโรยให้ด้วยนะ
มีครับมีครับใบกับผักลาบ
<laughs> ครับผม
มันอยู่ในชุดผักครับ
ครับผมครับครับครับอืม
โอเค
อืม
อันนี้ตำป่า
โอ้ตำป่านี่ก็ขายนะครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเราจะมาดูไก่ย่างกันนะครับไก่ย่าง ฝั่งด้านนี้ นี่ครับข้างด้านนี้ขายไก่ย่างนี่นี่ครับไก่ย่างเป็น
ย่างครับว่า
ไก่ย่างเขาสวนกวางย่างดีนะครับ นี่
แน่เลยครับ
แท้เลยเลยของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไก่ย่างเขาสวนกวาง นะครับ อันนี้ย่างกันแล้ว เดี๋ยวเรามา นี่ครับ นี่กำลังจะย่างอยู่เนี้ย นี่ครับพ่อใส่หม้อย่างแบบนี้เลยป่ะครับ โอ้เขาท่าไป เออ
ครับผม
อันนี้ครึ่งตัว
แล้วระเบิดย่าง
ครับผม
เอาไข่มันขึ้นหน่อยๆอยู่
ครับ นี่น้ำจิ้มพร้อมนะเพิ่นน้ำ
ต้มแล้วแล้วต้มเบียร์
ต้มเพิ่นมาต้มเพิ่นน่ะ อ่ะ ต้มครับต้ม นี่ครับต้มนี่ ครับ
ต้มขม
ต้มขม
อ่ะ
โอ้
เมนูในอันได้แล้ว
ครับผมเออนี่อะไรนี่
โอ้ย
เจ๋วเลย
เดี๋ยวลวกจิ้มกับย่าง
ครับผมอ่า นี่ครับผมผัก
ผู้ใดตักให้ผู้ใดให้ดอกตาย
นี่เป็นเมนูลวกจิ้ม ลวกเนี่ย อันนี้เขาเรียกไงครับนี่
แกงเห็ด
ขอแกงเห็ดโอ้ แกงเห็ดใส่อันนั้นเนาะ
ใส่หน่อไม้
อ๋อแกงเห็ดใส่หน่อไม้เออ
ลวกจิ้ม เลือดนิดหน่อย รอน้ำเดือด ตั้งกล้องไหม
นั่นนี่กัน
ใส่ขาลายลงไป
เนี่ยขาไล่เป็น
ลวกสะดุ้ง
โอ้ยเป็น
ลวกสุกหลายบ่ได้เด้
เออ
มันสะดุ้ง
อ๋อสุกๆกันแล้วเอามักสุกกักอยู่ มักสุกอยู่
สุกมันสิบ่เหนียวบ่
นั่นเนาะ มันจะกินดีเด้
สุกแล้วนี่น้ำมันเดือดจัด
สุกนี่มันสิแบบมันสิกินแซ่บแบบ
เห็นบ่
แบบมันผม
ก้อยคือกินดิบอยู่คั่น
มันก็ดิบได้แต่ว่าที่จริงอันนี้มันแบบมันสิมักถนัดแบบนี้
อ๋อ
มักแบบสุกๆ
อืม
เออ นี่ เห็นบ่
ครับ
อ่า โอ้นี่
ขาลายสะดุ้ง
เออ โอ้
จิ้มเจียว
แน่นอนแต่ว่า เพิ่นใส่เครื่องดีได้ครับพ่อพี่น้องใส่ โอ้ยใส่ข้าวใบมะกรูดใส่หยังกันนี่นี่ เพิ่นน่ะโอ้ยอย่างดีเลย
จบเหลือย่างอย่างเดียว
เออเดี๋ยวย่าง
แม่เอาไปลงโต๊ะให้อัน
เออเดี๋ยวย่างอย่างเดียวบัดนี้อ้าว
ไป นี่ไอ้น้ำแดงคนกาฬสินธุ์คือกัน
เออฮะ
คนเสียบนี่ก็กาฬสินธุ์
เดี๋ยวก็เตียวกาฬสินธุ์เนี่ย
คนนามุ่น
เออครับ ก็กินว่าเสร็จแล้วเอาย่างเนี่ยเอาบัดนี้ครับพ่อพี่น้อง
ฉ่ำๆเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย โอ้
เอาแบบนี้คนนี้ก่อน
แม่นมีก้อย ก้อยดิบ ตำปลา
ตัว ก้อยสองคนไหม
แม่นก้อยดิบกับตำปลา
กับ
ตำปลา
ปลาไปแล้ว
ตำปลา
นี่แหละครับเมนูเฮาอีกย่างทั้งย่างทั้งลวกกันนี่ครับตอนนี้เอา ให้เฮาเสิร์ฟไปเฮาบัดนี้ครับ มาเฮาบัดนี้ครับไปกินกัน ดีครับนี่อ่ามาสัมผัสกันกับร้านนี้กันบ้าง เมื่อวันนั้นก็ มาทายครับมื้อนั้นก็มาคือกันเนี่ยเพิ่นก็เอาไก่ย่างเขาสวนกวางให้ไปรับประทาน เพิ่นบอกว่าเบิ่งช่องผมอยู่ครับขี่รถผ่านมานี่เพิ่นเลยทัก <laughs> เลยจอดรถ วันนี้มาเที่ยวที่สองครับวันนี้เพิ่นก็บอกว่ามารีวิวน้ำแน่ผมเลยเดี๋ยวมาครับเนี่ย เบิ่งครับทั้งต้มทั้งหยังเป็น นี่ครับนี่ นี่แหละ ต้มทั้งลาบทั้งหยังครับ นี่นะครับ เฮาจะกินทั้งย่างทั้งลวกเนี่ยเฮามาเบิ่งลาบเพิ่นสิเป็นรสชาติแบบใด เฮาจะมา มาลองเบิ่ง เพราะว่าร้านเพิ่นนั้นได้เคยมากินเลย เออ เดี๋ยวลองนะ สูบกันนะ ยางเมียยางเมีย ย่างก่อนนี่แหละ เจ้าท่านนี่พ่นท่านเลย เดี๋ยว ลอง เอาเลยนะ อืม จับเตะได้ครับจับจับ เอาเลย พอดีมาช่วงเที่ยงเที่ยงพอดี ก็เที่ยงกันนะพ่อพี่น้อง เอาเลยนะ อันนี้กันนะ
ใช่คุณต้องทานไหมครับ
มันกินเขาครับ ทักทายด้วยเนาะ อืม ก้อยลาบลาบนี่ก็สุดยอดเลยพ่อพี่น้อง โอ้ยตัวลาบนี่ตับ
ไปหลบลงมาแล้ว
เลยครับเอาเลย มาดูต้มกันก่อน ต้มเหล้าเนี่ย ต้มเป็น นี่อย่างหลายอย่างครับต้มเป็น เอาได้นะ ประกอบด้วยอย่างเนี้ยครับ ต้มเนี่ย
เครื่องในครับ
ข้างในข้างหน้างวด
งานร่วมหมดแหละร่วมกัน
ร่วมร่วมเหมือนเลยมันว่า คุณน่ะ
ต้มเปื่อยพอดีคือ
งาน สุดยอดดู อันนั้นกระแสเพื่อนนั่นโตย่างแล้วนั่น ย่างเนี่ยก็รสชาติดีอยู่ ย่างก็ย่างได้ระดับแบบ นั่นดี ก็ดี เพราะว่าประเภทเนี้ยย่างเนี่ยไม่ต้องไปใส่รสหวานเนี่ยบ่หวานเนี่ยธรรมดา
เพลง เป็นเบียร์ ก็ต้องไปรับดู
เมนูร้านเพิ่นมีหลายละขนาดครับ เราเรียกกินในบ้านนี่นี่ว่าแต่แกงเห็ดก็มี
ไม่โดนเลย ถ้าไปที่ลงเพลงเนี่ย ทางไทยก็ไม่ มีแสดงว่า มันเป็นเพลง เจ็ด สองแสน ได้ เพราะว่า ก็ค่อนข้างที่ ค่าเดินทางมาพร้อมกับเป็น ที่ทางมา
นี่ขาลาย
เพื่อทำงานไป ตอนที่ฟังอยู่ มา ก็มีจังหวะ ของทางทางไปด้วย ไป
<coughs> กินยาหาเหรียญที่เราเหรียญตัวห้ามาเนี่ยมันคุ้มนะมือนี่ มาขอนแก่น เออกลับช่วงบ่ายหาโมงเนี่ย
มันมีโม่เลย
นะ
มันมีโม่เลย
มันบ่าย หนึ่งโมงกว่า